เกมนี้ผมให้อื้อเต็มสิบ
อื้อเต็มสิบเลยอะ คือมันมาถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับไอเกมแนวนี้นะผมก็นั่งดูเขาเล่นนะว่าจะผ่านไหมคือครั้งนี้ผมไม่ได้สนใจแล้วว่ามันจะตรงปกหรือเปล่าผมสนใจที่ว่ามึงจะเล่นผ่านไหมแต่ผลปรากฏว่า มันยากอะไรขนาดนั้นนะถ้ามันจะยากขนาดนั้นเดี๋ยวผมสร้างมาเล่นเองเลยแล้วกันนะไปก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปวิดีโอนี้กันผมอยากจะบอกว่าตอนนี้มีผู้ชมมากกว่าครึ่งที่ดูคลิปช่องผมแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะฮะผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่า
วันพีซนะอยู่จริง
ชื่อช่องอ่านว่า zblood เก้าสิบหก นะใครอ่านผิดตีปากนะ เริ่มด้วยการสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาจากนั้นก็สร้างตัวละครไว้สำหรับ test เมื่อเราได้ตัวละครมาแล้วทีนี้เราก็จะทำการสร้างฉากขึ้นมาแบบง่ายๆเพื่อไว้สำหรับ test ซึ่งความจริงแล้วผมอาจจะใช้แบบนี้ทั้งเกมเลยก็ได้ใครจะไปรู้และภาพที่เราเห็นกันตอนนี้มันไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ผมต้องการสิ่งที่ผมต้องการคือให้กระสุนเนี่ยจริงๆมันคือกระสุนเออผมต้องการให้กระสุนเนี่ยมันสามารถพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็เด้งได้โดยที่ไม่ต้องมีแรงโน้มถ่วงซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากแค่ปิด gravity และสิ่งที่ง่ายกว่าการปิด gravity นั่นก็คือการเขียนโค้ดใช่ผมหมายถึงการเขียนโค้ด จริงๆแล้วการเขียนโค้ดก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเดี๋ยวเราไป test กันเลยดีกว่าว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง อุยเจียใจหายหมด ไม่ต้องมางอต่อมาผมก็จะทำที่เล็งโดยผมจะใช้เป็นเส้นแบบนี้โอเคน่าจะได้ละ ได้ก็บ้าแล้วเอาแก้สิครับรออะไรเดี๋ยวนะผมยังไม่ได้พิมพ์โค้ดเลยแล้วนี่ใครพิมพ์อ่ะ ChatGPT เหรอไม่ใช่งั้นหรือหรือว่าเบียร์ไลยัสไม่จริงได้ยังไงกัน
เห็นแล้วมันขัดใจวัยรุ่นน่ะ อันนี้เสร็จแล้วเอาไป test
ได้ผลจริงด้วย โอ้ my god สุดยอดไปเลยเบียร์ไลยัส
อยู่แล้ว
อันดับต่อมาผมก็จะทำการเขียนโค้ดให้เวลาที่เราคลิกเนี่ยกระสุนจะไปยังทิศทางที่เราเล็งนะฮะโอเคน่าจะได้ละอะอะไรกันไม่ได้อย่างนั้นเหรอบ้านะ
เห็นทีจะต้องถึงมือฉันอีกครั้งแล้วสินะหลบไป
โอ้ยไอสายชาร์จนี่ก็เกะกะจริงๆเห็นทีจะต้องใช้เจ้าสิ่งนั้นแล้วสินะนี่เลยที่จับสายชาร์จสล็อตที่ผมกับแฟนเป็นคนผลิตเองใครอยากจะ support ช่องผมสามารถ pre-order ได้แล้วตอนนี้ในราคาเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ และในที่สุดเราก็ได้ระบบคลิกและยิงมาแล้วนะฮะ Nice เอาล่ะหลังจากที่เราได้ระบบเบื้องต้นมาแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาในการ
ออกแบบตัวละครผู้เล่น
ซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมตัดสินใจดีไซน์เป็นตัวคนที่เลือกเป็นคนเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ใกล้เคียงกับเกมนั้นเกมนี้แหละเออแต่คิดไปคิดมามันจะดูจริงจังไปหน่อยผมไม่ได้อยากซีเรียสกับเกมนี้มากเพราะฉะนั้นแล้วผมจะดีไซน์ใหม่และนี่คือสุดยอดตัวละครแห่งทศวรรษชื่อว่าดาบูบาลาบี้ <laughs> คุณอาจจะคิดว่าผมพูดเล่นสินะเปล่าว้าวจริงนี่ Export Show เลย Import Show ด้วยเดี๋ยวนะเราขาดตัวละครศัตรูเดี๋ยวผมขอทำตัวละครศัตรูก่อนนะฮะแป๊บเดียวแป๊บเดียวประมาณแปด
แปดปี
เฮ้ยไม่ใช่แปดวิก็เสร็จแล้วเพราะผมจะใช้วิธีลับสุดยอดที่สืบทอดกันมาแต่เนิ่นนาน และสิ่งที่ผมต้องทำเป็นอันดับต่อมาก็คือทำให้มือของตัวละครเนี่ยมันสามารถหันหรือหมุนไปตามทิศทางของเมาส์หรือที่เราเล็งได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันมันไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการ
Twelve seconds later.
กดแล้วทำไมมันกลับด้านหรอฟะ โอเค น่าจะได้ละ เราใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้วฮะ ผมจะทำให้เวลาเรายิงโดนศัตรูเนี่ย ไอตัวศัตรูมันก็จะกระเด้งนะฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทำเอฟเฟกต์ของกระสุนกันด้วยดีกว่า ก็คือเวลายิงเนี่ย ผมจะให้กระสุนเนี่ยมันมีไปเหมือนหางลอยตามแบบนี้นะฮะ
อสุจิปะเนี่ย และสีที่ผมเลือกใช้ก็คือสีขาว ซึ่งมันไปซ้ำกับสีพื้นหลักเลยทำให้สีมันจมจนมองแทบไม่เห็น
ผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมจะต้อง
ออกแบบฉากในเกม
ว่าแล้วก็ทำการออกแบบ texture ในเกมทั้งฉากหลังและก็กำแพง โดยผมก็จะให้พื้นหลังเนี่ยมันมืดกว่านิดนึง แล้วตัวกำแพงเนี่ยสว่างขึ้นมาหน่อย ส่วนกระสุนเนี่ยก็จะเป็นสีขาวไปเลย จะได้แยก object แบบชัดเจนนะฮะ เวลาเล่นเนี่ยจะได้ดูง่าย ผมก็จัดวางด่านไปเรื่อยๆ ในทุกๆวันที่ผมมีเวลาว่างจากงาน และผมก็ทำไปทั้งหมด
สี่สิบห้า ด่าน
จริงๆ ถ้ามีเวลาผมก็อยากจะทำให้มากกว่านี้นะฮะ แต่ว่าขี้เกียจ และก็ต้องไม่ลืมที่จะเพิ่ม Sound Effect แล้วก็ดนตรีประกอบฉากในเกมนะฮะ แน่นอนว่าเราจะทำเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็ดนตรีประกอบกันเองนะฮะ Let's go
เบื้องหลัง
ขอบใจมากเลยเบียร์ไลยัส ไม่ได้นายนี่ฉันแย่เลยนะเนี่ยนะ
ฮึมใช้กูคุ้มเลยนะ
เอานะคิดมาก ช่วยกันทำมาหากิน และผมก็จะทำดนตรีด้วยเว็บ Pro Music Lab คือถ้าทำดนตรีทำนองง่ายๆ ที่เหมาะกับคนขี้เกียจแบบผมเนี่ย เว็บนี้คงจะเป็นทางเลือกที่ดีใช่ยอว่าแล้วก็ทำการนั่งแต่งดนตรีไปฮะ ไหน test สิ Not bad นายคิดว่าไงเบียร์ไลยัส
อืม ใช้ได้
และในตอนนี้ตัวเกมก็ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วมั้งนะ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องไปดีไซน์หน้าเริ่มเกมแล้วก็หน้าเลือกด่านนะฮะ ก็ทำการออกแบบไอคอนเกมเลยฮะ ซึ่งผมจะตั้งชื่อเกมว่าทำไมทำไมทำไม จะตะโกนทำเชี่ยอะไร แล้วก็จัดวางปุ่มสำหรับเลือกด่านเอาไว้นะฮะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็ต้องทำการ
ล็อกด่านที่เรายังไปไม่ถึงก่อนนะฮะ
ด่านต่อไปจะถูกปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราสามารถที่จะเคลียร์ด่านก่อนหน้าได้แล้วเท่านั้นนะฮะ ผมคิดว่าทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทำการอัปโหลดขึ้นบนเว็บไซต์เพื่อให้แก๊งของผมลอง test ก่อนสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมที่ไม่มีบั๊กเกมนี้ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ลิงก์นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ฮะ มาพร้อมละ เอาเลย
หาเกมบัก
ไหนเฮ้ยทำไม
มันมันมีระบบการดูดเข้าตัวใช่ไหมกระสุนผมรู้นะ
เอ้าทำไมทำไมซาวาลูโด
ยิงเมสโดนซาวาลูโดยิงไม่ออกอะครับ
เมาส์หายครับ มันเปลี่ยนด่านด้วยนะครับ
เกมนี้ผมให้อื้อเต็มสิบ
อื้อเต็มสิบเลยอะอื้ออื้ออื้อ
เออ
โอ้พอเหอะ ไม่แปลกๆแล้วตั้งแต่เริ่มไม่แปลกๆแล้ว
พอเลย
ต้องเอาขึ้นหิ้งเลยครับสำหรับบุคคลนี้ที่ support ช่องผมมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณคุณฮอตแคทกับแจ็คสันมากครับ แล้วก็ Super Thanks จากคุณ เอาเป็นว่าขอบคุณพวกคุณมากฮะ เออ แล้วก็ที่จับสายชาร์จสล็อตอ่ะ เดี๋ยวผมให้เป็นของขวัญตอบแทนนะครับสำหรับฮอตแคทและก็แจ็คสันนะ เดี๋ยวผมจะหลังไมค์ไป เอาละแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน